สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับ วันนี้พามาส่องเหรียญนะครับ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 นะครับ นี่ครับ ด้านหลังตาแผ่นดินนั่นแหละครับ นี่ครับมาดูกันนะครับพามาดูชัดๆนะครับ นี่ครับ มาดูประวัตินิดนึงนะครับ เมื่อวันที่ 18 มีนาคม พ.ศ. 2500 นะครับรัฐบาลออกกฎกระทรวงว่าด้วยการจัดทำเหรียญ กระสาบนะครับอลูมิเนียมบอนด์ชนิดราคา 50 สตางค์ 25 และ 25 สตางค์ 10 สตางค์และ 5 สตางค์นะครับแบบใหม่เพื่อเป็นการทดแทนเหรียญกระสาบรุ่นเดิมที่ผลิตขึ้นในปีพ.ศ. 2594 และพ.ศ. 2497 นะครับโดยครั้งนี้กำหนดให้เหรียญกระสาบมีรูปร่าง ตามขนาด ชนิดราคาที่ประกาศใช้มาแล้วแต่ให้มีลักษณะด้านหน้าและด้านหลังเปลี่ยนแปลงไปบ้างเล็กน้อยนะครับตลอดจนเปลี่ยนศักราชจากพ.ศ. 2493 เป็นพ.ศ. 2500 ครับ ก็คือพ.ศ. 2500 นะครับพ.ศ. 2500 นะครับนี่ครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ด้านหน้าเหรียญด้านขอบจะเป็นฟันเฟืองนะครับ นี่ครับ ด้านหลังจะเป็นตราแผ่นดินนะครับ ชิดขอบด้านบนเขียนว่ารัฐบาลไทยนะครับ เลข50ไทยนะครับซ้ายฝั่งซ้ายเลข50ไทยนะครับฝั่งขวาเขียนคำว่าสตนะครับ ก็คือย่อมาจากสตางค์นั่นแหละครับด้านล่างเขียนพศนะครับ2500นะครับนี่ครับ ชิดขอบด้านหน้านะครับด้านหน้าชิดขอบด้านซ้ายจะเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ชิดขอบด้านขวาจะเขียนคำว่ารัชกาลที่9นะครับนี่ครับ นี่ครับดูชัดๆครับ พี่ๆคนไหน มีเพื่อนๆพี่ๆคนไหนมีก็เอานำมาส่องนำมาเปรียบเทียบดูได้นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ จะอยู่ที่23มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 4.5 กรัมนะครับ จำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่ 439,874,000 เหรียญนะครับ ก็ถือว่าผลิตเยอะนะครับ ผลิตเยอะเหมือนกันนะครับ ถึง 439 ล้านนะครับ 874,000 เหรียญนะครับสำหรับเหรียญ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 นี้นะครับด้านหลังตราแผ่นดินนะครับ ครับ สำหรับราคาประเมินเหรียญนะครับเหรียญ UNC จะอยู่ที่15 บาทถึง30 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญเก่านะครับอย่างเหรียญเนี้ยเหรียญเก่าที่อย่างเหรียญเก่าที่นำให้ดูเนี่ยครับก็จะอยู่ประมาณสัก10 บาทนั่นแหละครับ ก็เลยไม่แพงนะครับเพราะว่าการ ผลิตอันเยอะครับ ก็เลยไม่ค่อยแพงเท่าไหร่คิดว่านะครับ การผลิตเยอะจำนวนผลิตเยอะก็เลยไม่ค่อยแพงนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับ ดูชัดๆครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่มีก็เอามาดูเอามาส่องเอามาเปรียบเทียบได้นะครับ สำหรับเหรียญ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 ด้านหลังตาแผ่นดินนะครับ เป็นเหรียญ ทองเหลืองนะครับอลูมิเนียมบอลทองเหลืองนะครับ ออกทองเหลืองนั่นนะครับนี่ครับ ด้านขอบจะเป็นฟันเฟืองครับนี่ครับดูชัดๆนะครับ แล้วมีอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญ50 สตางค์นะครับปีพ.ศ. 2500 เหมือนกันนะครับที่มีปะปนออกมานะครับแต่ว่าจะเยอะหรือไม่เยอะนั้นก็ไม่รู้จำนวนนะครับ แต่ไม่ใช่เป็นเหรียญกระสาบที่หมุนเวียนนะครับ เป็นเหรียญที่ หลุดออกมานะครับ จะเป็นเหรียญใหญ่ครับ ที่เขาว่ามีราคาแพงครับแต่ว่าตราพิมพ์นั้นจะเหมือนกันกับ เหรียญ50 สตางค์ทั่วไปแบบหมุนเวียนนี่นะครับ ตราพิมพ์แบบเดียวกันครับแต่ผมไม่มีเหรียญให้ชมนะครับแล้วก็ไม่มีภาพด้วยแต่ ที่แน่ๆก็คือจะมีความใหญ่นะครับใหญ่กว่าเหรียญ50 สตางค์ปี 2500 แบบปกติเนี่ย จะมีความใหญ่กว่านะครับก็คือเหรียญปกติเหรียญเนี้ย ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่23 มิลลิเมตรนะครับแต่ว่าเหรียญพิเศษนะครับที่ว่าราคาแพงนั้น จะมีความ ใหญ่หรือเส้นผ่าศูนย์กลางนั้นจะใหญ่กว่าเหรียญนี้นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่25 มิลลิเมตรครับสำหรับเหรียญที่ว่าเขาหากันแพงๆครับเนี่ยจะเอาเปรียบเทียบให้ดูครับนี่ครับ เหรียญที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง25 มิลลิเมตรนั้นก็คือ เหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2520 และเหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2525 นะครับจะมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่25 มิลลิเมตรนะครับ สำหรับเหรียญ50 สตางค์เหรียญธรรมดานี้จะอยู่ที่23 มิลลิเมตรแต่ว่าเหรียญที่เขาหานั้นนะครับจะเป็นเหรียญใหญ่ขนาดอยู่ที่25 มิลลิเมตรนะครับเหรียญที่ว่าราคาแพงนะครับเราก็ไม่ยากครับเปรียบเทียบง่ายๆครับเพราะว่า รูปลักษณ์ ก็เหมือนกันกับเหรียญ50 สตางค์ทั่วไปนี่นะครับตาเดียวกันครับตาพิมพ์เดียวกันนะครับแต่ว่าเหรียญใหญ่กว่าแค่นั้นนะครับ ก็คือเอาเหรียญ1 บาทนะครับมาเปรียบเทียบเลยครับเอาเหรียญ50 สตางค์เนี่ยเอาไปวางทับเลยครับถ้าเหรียญใหญ่นะ เป็นเหรียญ25 มิลลิเมตรนั่นนะจะใหญ่เท่ากันกับเหรียญ1 บาทพ.ศ. 2520 และพ.ศ. 2525 นั่นนะครับถ้ามีความเท่าก็คือเหรียญนั้นนะเหรียญที่เขาหาครับ เป็นเหรียญที่ราคาแพงครับ แต่ถ้าเล็กขนาดเนี้ย ก็ไม่ใช่ครับเพราะเป็นเหรียญธรรมดาปกติทั่วไปครับ แต่ถ้ามีขนาดเท่ากันกับเหรียญ1บาทที่อยู่ด้านล่างนะครับ ขนาด25นะครับ มิลลิเมตรจะเป็นเหรียญที่เขาต้องการหาครับราคาอยู่ที่หมื่นถึงแสนเลยนะครับถ้าเป็นเหรียญใหม่แบบ UNC เลยจะอยู่ราคาจะสูงมากครับสำหรับเหรียญใหญ่ ขนาดอยู่ที่25มิลลิเมตรนะครับที่เขาต้องการนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญ23มิลลิเมตรนี่ ราคาก็ถูกครับอยู่ที่ ใหม่ UNC เลยก็15ถึง30 บาท เก่าก็อยู่แค่10 บาทนะครับ5 บาทถึง10 บาทประมาณนั้นแหละเก่าครับ นี่ครับ เพื่อนๆคนไหนที่มีก็เอานำมาเปรียบเทียบเลยครับเอาเหรียญ50สตางค์นะครับลองเอามาเปรียบเทียบกับเหรียญ1บาทพ.ศ. 2525 กับพ.ศ. 2520 นะครับ เอามาเปรียบเทียบกับเหรียญหงส์นั่นแหละครับ เหรียญ1บาทเหรียญข้างหลังหงส์นั่นนะครับเอาเหรียญ50สตางค์นี่ ขึ้นวัดเลยครับเปรียบเทียบถ้าเท่ากันกับเหรียญ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์กับเหรียญ1บาทด้านหลังวัด พระแก้วนะก็ถือว่าเป็นเหรียญใหญ่ที่เขาหาครับ นั่นนะครับเป็นเหรียญแพงครับเปรียบเทียบง่ายๆเลยครับขอบคุณครับที่ติดตามผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ